สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ AFK Macro MUMU Player ผ่าน map Anime Vanguard เกม Roblox กันเลยนะครับนะ ซึ่ง สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปของผมมาว่า ผมไม่สามารถใช้โปรแกรมจำลองได้แล้ว คือผมเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นสามารถใช้โปรแกรมจำลองกันได้อยู่นะครับแต่ไม่โดนเตะออกไปด้วยเนาะ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ก็ไม่น่าจะโดนแหละ ผมก็ลองละ ผมก็ไม่โดนนะครับนะ ก็ Roblox น่าจะแบบ ระบบตรวจจับยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนกันเลยนะครับนะ อย่างแรกนะครับคือพิมพ์ดาวน์โหลด MUMU Player มาใน Google Chrome ก่อนนะครับนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บให้ทุกคนทำการกดคลิกไปนี้ครับ กด Play Store เนาะ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด Roblox อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับนะ นี่เราพิมพ์ไปเลย Roblox เนาะ จะได้อันนี้มานะ เอ้ยไม่ใช่ Roblox สีมันเหมือนกันสีเหมือนกัน นี่ครับ Roblox นี้มาเนาะ สำหรับใครที่แบบมันไม่มีขึ้น Roblox มันบอกว่า Roblox ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ลองเปลี่ยนอีเมลดูนะครับนะ เปลี่ยนไปอีกอีเมลนึงไม่ก็ให้ทุกคนทำการ กดไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดไปที่แอป แล้วก็กดที่ Google Play Store นะครับ เสร็จแล้วก็กดล้างเนาะ Store แล้วก็กด Clear Store กดล้างไปเลยครับ แบบนี้นะ แบบนี้ผมทำปุ๊บแล้ว Roblox ผมก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับนะ ก็เมื่อดาวน์โหลด Roblox เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดเข้าไปที่ Roblox กันเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าแบบ Anime Vanguard กันเลยนะครับนะ เข้าไปก่อนเลย แล้วก็เสร็จแล้วนะ ให้ทุกคนทำการ เดินไปตรง นี่ก่อนนะครับ Summer Event ที่เราจะ AFK นะ เดิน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  แล้วเข้าไปคุยครับ กด Create กด Start ไปเลยนะ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าไปในเกมกันเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปเมาส์ตรงนี้ เสร็จแล้วกด Create ครับ นี่ถือว่าอัดแล้วนะทุกคน แล้วก็ทำการกด Start นะครับ Start เสร็จปุ๊บกด 2 วางนะครับ อันดับแรกเลยเนาะ กด 2 วาง กด 2 วาง กด 2 วาง นี่ เพราะอะไร เพราะว่าเผื่อมันเป็น Speed Wagon นะครับนะ มันมีตัวทำตัง2ตัวคือตัวนี้กับ Speed Wagon นะครับนะ ซึ่ง Speed Wagon ใช้ตังค่าอัพ500นะครับ ส่วนตัวนี้ตังค่าอัพ800 ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่600ใช่ไหมเราก็สามารถวาง Speed Wagon ได้ก่อนนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็รอเลยทุกคน รอ wave ต่อไปนะครับ wave 2นะ ก็ macro นี้ก็จะเหมือนของไทนี่แท้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะ นี่ได้เสร็จปุ๊บก็กด2วางทุกคน กด2วาง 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 แล้วก็กด1วาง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  บางครั้งจะมีตัววิ่งไวนะครับ วิ่งออกมาก่อนเนาะ และให้เรารีบวางตัวนี้นะครับ Weather Report มันจะได้รีบจัดการนะ เสร็จแล้วกด1วาง1วาง1วาง กดปุ่มคีย์บอร์ดนะ กด2 กดคลิก กด2 กดคลิก กด2 กดคลิก เสร็จแล้วก็กด F Manager Unit กด up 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 แล้วก็ up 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 นะครับนะ up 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 เราจะอัพถึง wave 9นะครับนะ เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับ เผื่อมันแบบ มันไม่ตรงคีย์นะครับนะ เผื่อมันอัพแบบ Weather Report แบบเนี้ยอัพถึงแค่ขั้น2ส่วนอีกตัวตังอัพตันแล้ว แล้วมันอาจจะหลุดได้นะครับนะ ก็เพื่อความชัวร์ถึง wave 9นะครับนะเสร็จแล้วทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรละแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับนะ ก็ไอการ์ดนี้ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยนะครับนะ แล้วแค่กดอันนี้ครับ กดของเราเองนะ แล้วก็รอ wave ต่อไปนะครับ พอมันใกล้จะถึง wave 4แบบเนี้ย พอจะข้ามไป wave 4ปุ๊บ มันจะมีจับเวลา 5 4 3 2 1 แล้วมันจะให้ตังค์มาใช่ไหม เราทำการกด up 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 เนี่ยเห็นไหม up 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 เห็นไหม5 4 3มันจะให้ตังค์มาแล้วทำการกด up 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 เสร็จแล้วตังของไอตัวทำตังก็จะเด้งใช่ไหม แล้วทำการกด up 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 แล้วก็รอถึง wave 5ครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ทำแบบนี้จะไปถึง 5 นาทีนะครับนะ นี่ตังเด้งปุ๊บก็กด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 เสร็จแล้วเมื่อตังเด้งเสร็จปุ๊บให้ทุกคนทำการ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับนะสำหรับ wave 10เนาะอันนี้เดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูตอน wave 10นะระหว่างนี้ทุกคนก็ทำการกด up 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 แล้วก็รอถึง wave 6ครับระหว่างนี้นั่งดู TikTok ก็ได้นะระหว่างดู TikTok เนี่ยก็ให้ดูด้วยนะครับนะแบบเอ๊ะใกล้จะถึง wave 6ใกล้จะถึง wave ต่อไปหรือยังแบบเนี้ย ก็ดู TikTok ไปเรื่อยๆรอๆเลยนะครับนะ นี่ครับตังเด้งเสร็จปุ๊บก็กด up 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 ตอนนี้อัพตันแล้วนะ Weather Report เนี่ยที่จริงแล้ว Weather Report อัพตันเราก็ไม่ต้องอัพแล้วนะครับนะแต่เผื่อแบบ Weather Report มันยังไม่ตันแบบเนี้ยแล้วก็มาอัพเผื่อไว้ก่อนนะครับนะก็กดอัพไปเรื่อยๆเนาะ แล้วกด up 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 wave 9เสร็จปุ๊บอัพตันเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็อัพตรงนี้อีกรอบหนึ่ง up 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 โอเคครับเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วแบบนี้ทุกคนต้องทำการรอถึง wave 10นะครับนะ โอเคทุกคนเมื่อถึง wave 10แล้วให้ทุกคนรอถึง5นาที50วินะครับเพื่ออะไรเพื่อ delay นะครับนะ delay ของ5นาที50วิ delay ถึง wave 11นะครับนะเผื่อมันถึง wave 9แบบเนี้ยแล้วมัน delay ไม่พอแบบเนี้ยแล้วมันเราเผลอไปกด restart แบบนี้ครับนะความชัวร์นะครับเราจะ delay ถึง ประมาณ5นาที50วินะครับนะเห็นไหมตอนนี้เราก็ได้แก้วส้ม 3,000 แล้วก็เหรียญ 1,000 แล้วนะปรับ5นาที50วิเรียบร้อยครับทำการกด back นะครับ แล้วทำการกดไปที่ฟันเฟืองครับ แล้วก็กดที่ restart ทุกคน แล้วกด yes นี่แล้วกด can เสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดปิด macro เนาะแล้วกด save นะครับนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนทำการกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่านะครับปรับเป็น infinite loop เนาะ แล้วก็กด save setting นะครับแค่นี้เลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับให้ทุกคนทำการกดปิดตรงนี้นะ ปิดนะ แค่นี้ครับ เวลาเรากดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยติดแล้วนะครับนะ แบบ เราเลื่อนแบบเนี้ยเมาส์มันก็จะไม่ติดแล้วนะสำหรับ macro นะ เห็นไหมคือมันจะมีปุ่มแบบเหมือนเอาคีย์บอร์ดออกไปแล้วนะครับนะสำหรับใครที่อยากกลับมากดในคีย์บอร์ดได้เหมือนเดิมก็ทำการกดตรงนี้แล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะปิดเนาะเสร็จแล้วให้ทุกคนทำการกดไปที่อันนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเล่นไปเลยนะ เห็นไหม เมาส์เราก็จะมากดละเห็นไหมอันนี้เราขยับเมาส์ก็ไม่ขยับตามมาทุกคนเห็นไหมดูดิ เห็นไหมอันนี้ผม Speed Wagon ที่ผมเคยบอกเห็นไหมมันก็จะวาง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 แบบนี้นะครับนะเพราะ Speed Wagon มันแค่550เอง เห็นไหมอันนี้ก็มันก็ไม่ตามนะครับวันนี้ก็ชิลทุกคนอย่างเช่นผมจะปิดแบบเนี้ย แล้วผมก็เข้าหน้าอื่นทำอย่างอื่นก็ได้เลยทุกคน อย่างเช่นผมจะเข้าไปใน Discord เล่นอะไรพวกเนี้ยเข้า MuMu Player อะไรพวกนี้ก็ชิลเลยทุกคน อย่างเช่นผมจะเข้า Google Chrome ไปนั่งดู YouTube อะไรพวกนี้ก็ชิลเลยนะครับนะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยทุกคนก็คือเราแบบปล่อยให้มันทำงานตรงนี้นะ คือเราสามารถพับหน้าจอปิดไปเลยนะครับนะ อย่างเช่นผมกดปิดตรงเนี้ย ก็ปิดไปได้เลยนะทุกคน แล้วพอมาเปิดก็เปิดขึ้นมาได้นะครับ เห็นไหม โคตรชิลอะทุกคน นี่แหละคือข้อดีของโปรแกรมจำลองเนาะ อันนี้ก็ให้ทุกคนระวังกันด้วยนะเผื่อ Roblox มันจับแล้วมันมาเตะได้เนาะ แต่ตอนนี้ผม AFK มานานมันก็ไม่เตะนะครับนะ ก็งงเหมือนกันสรุปมันจะเตะหรือไม่เตะกันแน่เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่เตะนะครับนะ ก็ยังหายห่วงกันได้นะ อันนี้มันก็จะกด up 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 นี่นะครับนะสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์นี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับนะของ MuMu Player นะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับนะ ก็โอเคเลยเนาะ นี่เลยครับนะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับนะ ก็ see you again next time ครับผม บ๊ายบาย